สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูโก้ก็จะมาสอนโปรแกรม Scratch นะครับจะพานักเรียนทำแมวเดินนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้เราก็จะเรียนในห้องคอมพิวเตอร์เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้มาโรงเรียนและไม่ได้เรียนในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ถ้ามีคอมพิวเตอร์อยู่บ้านหรือมี iPad นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ สามารถทำในลิงก์ที่คุณครูส่งให้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าทำในโทรศัพท์บางรุ่นมันไม่รองรับนะครับแต่ถ้ารุ่นไหนมันมีคำว่าสร้างตรงนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถทำได้ แต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีคำว่าสร้างนักเรียนก็ ไม่สามารถสร้างแมวเดินได้นะครับ แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถสร้างแมวเดินได้นักเรียนก็ดูคลิปคุณครูเพื่อเป็นความรู้เนาะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนเพื่อนในห้องเรียนนะครับทำแมวเดินทำอย่างไรไปดูกัน ถ้าใคร มีโปรแกรมอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วสามารถเข้าโปรแกรมได้เลย ถ้าใครขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ก็ สามารถกดไปคำว่าสร้างได้เลยเนาะหรือถ้าใครมีโปรแกรมอยู่ก็สามารถเข้าในคอมพิวเตอร์ได้แล้ว ทีนี้กดคำว่าสร้างไป ถ้าใครที่ทำในคอมพิวเตอร์ตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้มันจะขึ้นหน้าตานี้ แต่ถ้าใครมีโปรแกรมในคอมพิวเตอร์มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน แต่จะไม่มีตรงนี้ขึ้นมาเนาะให้มันกดออกไป ทีนี้นะครับ ขั้นแรกเราจะทำแมวเดินนี่ เรา มาทำความรู้จักกับเครื่องหมายนี้ก่อนเครื่องหมายนี้คือการเคลื่อนไหว ก็จะเป็นแบบนี้ รูปลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียง เหตุการณ์ ควบคุม ตรวจจับ ตัวดำเนินการ ตัวแปร แล้วก็บล็อกของฉันทีนี้วันนี้เราจะทำให้แมวเดินนี่เราก็ต้องไปที่อันไหนครับ เหตุการณ์ก่อน ไปที่เหตุการณ์ใช่ไหมครับ แล้วเลือกคำว่าเมื่อคลิกเลือกมาวางไว้นี้ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกเมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ควบคุม ไปที่ควบคุมเสร็จให้เราเลือกทำซ้ำนะครับ ควบคุมเลือกทำซ้ำลากออกมาเลย ทำซ้ำ10 ครั้ง ใครเป็นแบบนี้แล้วครับ ทีนี้เราก็ไปที่เคลื่อนไหว ไปที่เคลื่อนไหวจะให้แมวก้าวกี่ก้าวตามหนังสือ ตามหนังสือเดี๋ยวครูจะขึ้นหนังสือให้ดูนะครับ ว่าดูหนังสือหน้าไหนเนาะ ตามหนังสือนี้ให้ขึ้น29ใช่ไหมให้เราเปลี่ยนเป็น29พอเปลี่ยนเป็น29แล้วหนังสือเขาบอกให้ทำอะไรอีกครับ ให้ไปที่ รูปสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ และให้เลือกชุดต่อไป พอเราเลือกชุดต่อไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะให้แมวเดินไปอีกกี่วิ ก็ไปที่ ควบคุม ให้มันรอกี่วิครับ ตามหนังสือที่บอก 0.5 ใช่ไหมครับ ใครไม่ทันค่อยๆดูนะครับ ทีนี้พอเราได้ตามหนังสือแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นหนังสือตรงนี้ให้ดูว่าหนังสือหน้าไหน พอนักเรียนได้ตามหนังสือแล้ว ให้นักเรียนกดธงเขียวตรงนี้นะครับธงเขียวตรงนี้ กดคลิกไป แมวก็จะเดินเห็นไหมครับแมวก็จะเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ ทีนี้เราลากมันมาตรงนี้ก่อนลองคลิกใหม่ มีใครทำแมวเดินได้ไหมครับ ถ้าทำได้แล้วอย่าลืมแคปหรือถ่ายรูปให้คุณครูดูนะครับสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์หรือ iPad หรือโทรศัพท์ที่รองรับลิงก์ที่คุณครูส่งให้เนาะแต่นักเรียนที่เรียน ที่โรงเรียนกับคุณครู เพื่อนๆทำได้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่เรียนออนไลน์ถ้าไม่มีคอมไม่มี iPad หรือโทรศัพท์ไม่รองรับก็ไม่เป็นไรดูเพื่อเป็นความรู้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูโก้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ